ครับก็สวัสดีกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็จะรีวิวจาก มหาชัยนะครับ ตลาดพันท้ายนะครับด่านพันท้ายนรสิงห์ ไปที่กรุงเทพนะครับ บางขุนเทียน แถวโลตัสพระราม2นะครับ อันนี้เป็นฝั่งขาเข้านะครับของถนนพระราม2ภาพก็อาจจะย้อนแสงนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นทางโค้งนะครับนี่ โค้งสวยงามกันเลยนะ ถนนในไทยนะครับ นี่คือถนนในประเทศไทยนะครับ ด้านล่างนี้เป็นถนนวิ่งฟรีนะครับไม่เสียเงิน ส่วนด้านบนก็จะเก็บเงินนะครับ แรกๆเขาก็จะเปิดให้วิ่งฟรีทดสอบกันก่อนนะครับ ก็เหมือนกับมอเตอร์เวย์สายอีสานนะ ทุกวันนี้ก็ยังเปิดให้วิ่งฟรีอยู่นะครับ น่าจะเปิดมาหลายปีแล้วนะครับ ยังไม่เก็บเงินนะเพราะว่ายังสร้างไม่เสร็จ ด่านพันท้ายนรสิงห์นะครับตรงนี้ มุ่งหน้าไปทางแสมดำ บางขุนเทียนนะ ให้ดูกันฝั่งขาเข้านะครับรถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็ขับกันแบบสบายๆนะครับมีทั้งหมด4เลน รถช้าให้วิ่งซ้ายสุดนะครับ รถที่วิ่งเร็วสุดให้วิ่งเลนขวานะครับ มันจะต่างจากประเทศลาวกับประเทศกัมพูชาเนี่ย เขาจะวิ่งกันคนละฝั่งกับเรานะครับเขาจะพวงมาลัยซ้ายนะ เวียดนามนี่ก็พวงมาลัยซ้ายวิ่งคนละฝั่ง ผมเห็นคนลาวบางคนนะ ดูในคลิปนะครับเขามาขับรถมาเที่ยวไทย เที่ยวกรุงเทพเที่ยวอะไรเนี่ย เขาขับเลนขวาสุดนะ แต่ขับช้าๆนะครับ ทำแบบนี้ไม่ถูกนะครับอันตราย ขับรถในไทยนี่ไม่เหมือนกันนะครับ กับลาวนะ ถ้าขับช้าต้องไปขับฝั่งซ้ายนะครับเลนซ้ายสุด แต่ที่บ้านเขานี่ เลนขวาสุดนี่ขับช้านะครับ ถึงอันตรายมากเลยนะครับอันตรายถึงชีวิตได้นะครับถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา รถเขาขับมาเร็วๆนะเลนขวา เบรกไม่ทันก็ชนกันได้นะครับ สำหรับประเทศไทยนะครับรถช้าให้วิ่งเลนซ้ายนะครับ หรือว่าไหลทางอย่างนี้นะรถมอไซค์ จักรยานนะครับเขาให้วิ่งไหลทางกันเลยนะ แสมดำนะครับตอนนี้ก็มาถึงแสมดำเข้าเขตกรุงเทพกันแล้วล่ะ รถ ทั้งสองฝั่งนะครับ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ขับกันได้ดีนะครับ รถวิ่งไม่เคยขาดสายนะครับ ถนนในกรุงเทพเนี่ย หรือว่าในต่างจังหวัดก็แล้วแต่นะครับในประเทศไทยเนี่ย ถนนทุกสายนะครับต้องมีรถวิ่งตลอดเลยไม่เคยขาดสายกันเลย ก็ไม่รู้ว่าเขาไปทำธุระอะไรกันที่ไหนมาครับ <laughs> ก็เหมือนกับเรานะครับ ต่างคนต่างมีธุระนะครับ ถนนพระรามที่๒นี่วันหนึ่งรถวิ่งกันเป็นแสนแสนคันนะครับ แสมดำนะครับด่านตรงนี้ไม่รู้ว่าเป็นด่านของ แสมดำหรือเปล่านะครับทางขึ้นลง ทางขึ้นตรงนี้นี่ น่าจะไปถึงวงแหวนกาญจนาภิเษกกันเลยนะครับ ขึ้นสะพานโค้งๆยาวๆไป ก็รีวิว ให้พี่น้องดูกันนะครับ สำหรับถนนพระรามที่๒นี่ก็ถ่ายให้ดูบ่อยนะครับ หวังว่าคงจะไม่เบื่อกันนะครับกับ บรรยากาศการก่อสร้างนะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็ถือว่าคืบหน้าไปเยอะแล้วนะครับ คงจะไม่มีจุดไหนแล้วล่ะที่เสายังไม่โผล่ขึ้นจากดินนะครับน่าจะ เสานี่ขึ้นมาหมดแล้วนะ จุดไหนที่ไม่มีทางขึ้นลงก็จะสร้างเร็วหน่อยนะ ถ้าจุดไหนที่เป็น คานยาวๆแบบนี้นะครับใหญ่ๆแบบนี้ก็จะ ช้าหน่อยนะครับ ผมก็จะข้ามสะพานนะครับต่างระดับ วงแหวนกาญจนาภิเษกนะครับ ไปทางโลตัสพระราม2อันนี้เราก็จะเห็นสะพานโค้งๆอยู่ฝั่งทางนี้นะครับ หันกล้องบ่อยๆก็ไม่ดีเดี๋ยวคนดูเขา ตาลายนะครับ ต่างระดับบางขุนเทียนกาญจนาภิเษกนะครับ มาทางนี้ก็จะเป็นฝั่งของโลตัสพระราม2นะครับ การเคหะธนบุรี ตรงนี้ก็อยู่ด้านขวานี่จะเป็นห้าง โลตัสนะครับโลตัสพระราม2พระราม2ซอย69นะครับ ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นห้างบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้เป็นฝั่งขาเข้านะครับก็จะขอจบไว้แค่นี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไป กับช่อง Bao rin นะครับขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ ยังติดตามเป็นกำลังใจให้นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ